อยากเทรดทองคำให้ดีขึ้นนะครับหรือว่าอยากจะเทรดให้ได้กำไรมากขึ้นนะครับมีความเสถียรมากขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องวิเคราะห์ควบคู่กับปัจจัยพื้นฐานนั่นเองนะครับเพราะว่าทองคำนะครับเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีความผันผวนมากที่สุดนะเพราะว่ามันมีปัจจัยเยอะมากนะครับที่จะส่งผลต่อราคาของทองคำนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสงครามนะครับปัจจัยดอกเบี้ยเงินเฟ้อนะครับธนาคารกลางต่างๆเนี่ยมันก็ส่งผลต่อทองคำทั้งนั้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ผมจะมาพูดถึงนั่นก็คือเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ทองคำนะครับควบคู่กับเงินดอลลาร์ก็สามารถทำได้นะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นั่นเองนะครับเพราะว่าเงินดอลลาร์นะครับมันเคลื่อนที่ตรงข้ามกับทองคำนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นหรือว่าจะลงเราสามารถดูได้จากเงินดอลลาร์ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมในเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับหรือว่าท่านไหนกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆอยู่นะครับหรือว่าโบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ HFM ได้นะครับซึ่งโบรกนี้นะครับก็จะมี 4 ประเภทบัญชีนะแต่ที่ไฮไลท์เด่นๆเลยเนี่ยก็จะมีบัญชี Pro นะครับแล้วก็บัญชี Zero นั่นเองนะครับซึ่งบัญชี Pro เนี่ยฝากขั้นต่ำแค่ 100 เหรียญเท่านั้นนะทุกคนก็สามารถเทรดแบบว่า spread ต่ำๆได้เลยอะอย่างเช่นทองคำก็ spread อยู่ที่ 13 นะครับ อย่างเช่นคู่เงิน GJ spread จะอยู่ที่ 7 นะครับ ก็จะเป็น fix spread นั่นเองนะครับ ส่วนบัญชีที่เป็น Zero เนี่ยก็จะเป็นบัญชีที่ spread เริ่มต้นจาก0นะครับ ฝากขั้นต่ำแค่ 0 บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่นนะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็จะคิดอยู่ที่ต่อ1ล็อตนั่นเองนะครับ แล้วก็จะไม่มีค่า swap นั่นเองนะครับ การเปิดบัญชีนะครับทุกคนก็สามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มันก็จะลิงก์มาหน้านี้แหละนะครับ ทุกคนก็กดคลิกลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับและสำหรับเดือนสิงหานี้นะครับในช่วงวันที่ 8 สิงหาจนถึงวันที่ 18 สิงหานี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับทุกคนฝากเงินไปเนี่ยทุกคนก็จะได้รับเงินโบนัสเงินฝาก 100% เต็มนะครับจนสูงสุดถึง 200 เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็รีบไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ HFM ได้เลยนะครับสวัสดีนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงทองคำอีกแล้วนั่นเองนะครับทองคำเนี่ยก็จะเป็นสินทรัพย์ที่หลายคนให้ความนิยมกันอยู่แล้วเนาะนะครับมันก็จะมีความยากนะครับแล้วก็จะมีความง่ายที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละระบบเนี่ยมันก็จะมีระบบเยอะแยะมากมายเลยนะที่สามารถเทรดกับทองคำได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่สามารถเขาเรียกว่าจะต้องนำมาใช้จริงๆเนี่ยก็คือปัจจัยพื้นฐานนะครับคือระบบทางเทคนิคเนี่ยมันก็มีเยอะเป็นร้อยเป็นพันนะครับแต่สุดท้ายแล้วคนเราจะต้องห้ามลืมปัจจัยพื้นฐานนะครับทางเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยเงินเฟ้อนะครับธนาคารกลางนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยทุกคนต้องรู้ในเรื่องพวกนี้นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นเงินดอลลาร์นั่นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเทคนิคการวิเคราะห์นะครับควบคู่ในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคนั่นเองนะครับสำหรับทองคำแล้วก็เงินดอลลาร์นะครับเงินดอลลาร์นี่แหละก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อทองคำมากๆนั่นเองนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมทองคำมันทุบลงแรงนะครับหรือว่าจะมีการดีดขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยมันเหตุผลมาเนื่องจากอะไรนะครับทั้งที่มันไม่มีข่าวนะหรือว่าจะเป็นข่าวนอกตารางก็อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่หนึ่งสิ่งที่ส่งผลต่อราคาทองคำจริงๆเนี่ยก็คือเงินดอลลาร์นี่แหละนะครับบางทีเงินดอลลาร์เนี่ยมันไปชนโซนแนวต้านใช่ไหมนะครับมันเลยทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงชั่วขณะนะครับซึ่งช่วงนั้นแหละก็จะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับมันก็จะส่งผลให้ทองคำได้ดีดตัวขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเหตุผล ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นลงนั่นเองนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แหละนะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการวิเคราะห์ทองคำควบคู่กับเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับเพราะว่ามันก็สำคัญเนาะนะครับนอกจากเทคนิคนะครับมันก็จะมีเงินดอลลาร์นี่แหละส่งผลแบบว่าค่อนข้างรุนแรงกับทองคำนั่นเองนะครับใครสายทองคำเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับทองคำนะปัจจุบันนี้แล้วนะครับก็จะเป็นเทรนขาขึ้นเนาะเดี๋ยวถ้าดูจาก time frame day เนี่ย นะครับ คือถ้าดูจาก time frame day ทุกคนก็จะเห็นว่าทองคำคงเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงแบบว่าช่วงเนี้ย อาจจะเป็นขาลงนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ทำ low ต่ำกว่า low นี้นะครับคือในเชิง Dow Theory เนี่ยมันก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้าในส่วนของดอลลาร์ล่ะ คือทองคำเป็นเทรนขาขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าดอลลาร์ในช่วงหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นเทรนขาลงนะครับแต่ว่าถ้า นับในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทองคำก็เป็นเทรนขาลงในช่วงนี้นะครับแสดงว่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงินดอลลาร์กันก่อนนะครับ เงินดอลลาร์ถ้าทุกคนเห็นเนี่ย ต้องไป time frame day เนาะ time frame day เนี่ยก็จะบ่งบอกว่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่านะครับนี่มีการอ่อนค่าลงมานะครับเลยทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นแบบนี้นะครับนี่มันจะสวนทางกันนะครับแต่ว่าในช่วงแบบว่า เดือนเนี่ยในช่วงเดือนเนี่ย นะครับเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นไปเลยทำให้เงินค่าเงินทองคำเนี่ยนะครับทองคำมันก็ปรับตัวลงนะครับ นี่แหละมันก็จะเป็นเหตุผลที่อาจจะสามารถนำมาประกอบการเทรดได้นะครับเราสามารถคือนอกจากจะวิเคราะห์ใน time frame day เนี่ยเราก็ลองย่อยไปที่ time frame H4 ก็ได้นะครับใครแบบว่าอยากจะเทรด buy เทรด sell ทองคำเงี้ยเราก็ต้องไปดูเงินดอลลาร์ก่อนว่าเฮ้ยช่วงนั้นเนี่ยดอลลาร์มันไปชนแนวต้านสำคัญไหม ที่มีโอกาสที่จะทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงเนี่ยก็อย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ยแนวต้านนะครับ เนี่ยช่วงนี้แหละก็อาจจะเป็นช่วงที่เงินดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลง ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ทองคำเนี่ย จะเริ่มปรับตัวขึ้น นี่แหละเราสามารถดูในเรื่องของเงินดอลลาร์เป็นปัจจัยได้นะครับ Time Frame Day เนี่ยก็บ่งบอกชัดเจนแล้วเนาะว่าเป็นเทรนขาลงนะครับสำหรับเงินดอลลาร์นะ แล้วก็ทองคำก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Time Frame Day เนาะมันก็ ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานนะครับผมเชื่อว่าใครที่ติดตามผมเนี่ยก็จะเป็น day trade ซะส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะเป็นเทรดรายวันต่อวันเนี่ยเทรด time frame 4 ชั่วโมงหรือว่าเทรด1ชั่วโมงใช่ไหมเราก็ปรับไปที่4ชั่วโมงกันก่อนนะครับ time frame 4ชั่วโมงนะครับทุกคนก็คงเห็นแล้วแหละก็คงเป็นเทรนขาขึ้นอย่าง ก็คงจะเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนเนาะนะครับ ทองคำลักษณะณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ทำเหมือน falling wedge นะครับ ทำลักษณะคล้าย falling wedge นี่เดี๋ยวผมลองตีเส้นให้ดูนะครับ นี่ลักษณะประมาณนี้ นะครับ ทำ falling wedge ลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสะสมกำลังซื้อเพื่อที่จะทะลุขึ้นต่อ นี่แหละนะครับถามคำถามก็คือจะลงไปสุดตรงไหนเราก็ต้องดูเงินดอลลาร์นี่แหละว่าเงินดอลลาร์เมื่อไหร่จะ ถึงโซนแนวต้านนะครับ ทองคำนะตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะหาจุดพักตัวก่อนนะครับ จุดพักตัวที่สำคัญเลยก็จะมีจุดนี้แหละเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับราคา 1,900 เนี่ยโซนแนวจิตวิทยาเลยนะครับเราก็จะตีโซนนี้ไว้ นี่แหละมันคือโซนนี้แหละ นะครับ โซนจิตวิทยาเลย เราก็จะตีโซนแนวรับนี้ไว้ คือถ้ามันต่ำกว่า low นี้เมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสลงมาสุดนี้ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าทองคำจะขึ้นก็ต้องรอลุ้นไม่ให้ต่ำกว่า low นี้เป็นอันขาดเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็ นะครับเราก็หาแนวรับได้แล้วเนาะแนวรับเนี่ยก็จะมี โซน 61.8% นะครับโซนนี้แหละ นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยราคามันก็ breakout ขึ้นไปแล้วแหละ เนี่ยมันทะลุขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าผมตีเส้นนี้นะเนี่ยมันทะลุขึ้นไปแล้ว คำถามก็คือนี่แหละมันจะขึ้นต่อไป ก็ต้องห้ามต่ำกว่า low นี้เป็นอันขาดนะครับมันคือลักษณะกราฟเนี่ยมันทำ falling wedge แล้วแหละมันเพื่อที่จะขึ้นแล้วแหละนะครับแต่ถามคำถามก็คือมันจะขึ้นตอนไหนเนี่ย เราก็ต้องไปดูเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าเงิน ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ ถ้าดูในเชิง RSI ล่ะ RSI เนี่ยก็ ทำลักษณะเหมือนกันนะครับเนี่ย falling wedge เหมือนกันนะครับเราก็ต้องรอให้กราฟมันทะลุเส้นเหลืองนี้ขึ้นไปก่อน นะครับ แล้วก็นี่แหละรอจังหวะกราฟที่มันยก low ขึ้นนะครับ กราฟยังไม่ยก low นะรอดู low ถัดไปนี่แหละ นี่รอดู low ถัดไปตรงนี้ว่ามันจะยกขึ้นไปไหมนะครับ เราก็ต้องรอดู low ถัดไปนี่แหละนะครับว่ามันจะยกขึ้นไหมนะครับถ้ามันทำทรงยกขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยยกขึ้น แล้วทองคำเนี่ยมันกลับทำ low ที่ต่ำลงมันเป็น divergence นะครับ bullish divergence ที่มันอาจจะสามารถกลับตัวขึ้นไปได้นะครับยังไงก็ต้องรอดูกราฟหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ MACD เนี่ย MACD ก็ ยังคงเป็น sideway อยู่เนาะมันยังไม่ค่อยมี volume แรงซื้อเข้ามาเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องรอให้มันเกิดแท่ง histogram สีเขียวขึ้นมาก่อน นะครับมันก็จะบ่งบอกว่าแรงซื้อจะเริ่มมาก็คือรอให้ RSI มันเบรกขึ้นไปก่อนอะเนี่ยเบรกทะลุขึ้นไปทำ low สูงขึ้นนี่แหละก็จะเป็นสัญญาณแบบว่าแรงซื้อจะเริ่มเข้ามานะครับ ต่อไปในส่วนของดอลลาร์เนี่ยคือทองคำเรารู้แล้วว่า มันอยู่โซนแนวรับ คำถามคือมันจะลงไปสุดตรงไหนหรือว่ามันจะขึ้นตอนไหนเราต้องไปดูดอลลาร์นี่แหละ ดอลลาร์ time frame day เนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะลองคือเงินดอลลาร์จริงๆแล้วอ่ะมันยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่มันน่าจะลงมาพักตัวครั้งใหญ่นะครับอย่างเงินดอลลาร์มาพักตัวที่ 61.8% นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อเพราะว่าทำ low ที่ต่ำลง นะครับทำ low ต่ำลง แต่ ถามว่าดอลลาร์จะลงไหมหรือจะขึ้นไหมเนี่ยคำถามนี้เนี่ยจะต้องดูในเรื่องของปัจจัยดอกเบี้ยนะครับเราก็ต้องรอดูข่าวเฟดเนาะเฟดเนี่ยก็จะเดือนคิดว่าน่าจะเป็นเดือนนี้นะข่าวในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยทุกคนก็จะต้องรอติดตามในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับคือถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันมีปัจจัยเยอะมากนะที่จะส่งผลเงินดอลลาร์นะครับยิ่งขึ้นดอกเบี้ยสูงมากเท่าไหร่ยิ่งจะเป็นผลเสียด้วยนะครับมันอาจจะทำให้ ธนาคารหลายธนาคารหรือว่าธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยมันส่งผลกระทบได้นะครับอาจจะทำให้หลายบริษัทเนี่ยล้มละลายก็เป็นไปได้นะครับแต่ปกติแล้วในการขึ้นดอกเบี้ยนะจะส่งผลให้เงินดอลลาร์แข็งค่าใช่ไหมแต่ณปัจจุบันนี้ไม่เสมอไปนะครับมันอาจจะส่งผลให้หลายๆบริษัทเนี่ยล้มละลายเศรษฐกิจแย่ลงก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วเฟดจะต้องคิดดีๆมากนะครับการที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับแต่ว่าในนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็มองว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละใน ในแบบว่าครั้งหน้านะครับเราก็ต้องรอติดตามข่าวในต่อไปนั่นเองนะครับเงินดอลลาร์นะครับลงมาพักตัวนะครับ คือจริงๆลงมาพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะแต่ มันจะเบรกเอาขึ้นไปไหมเราก็ต้องตีโซนแนวต้านไว้นะครับ เราก็จะใช้โซนนี้ ประมาณนี้นะครับจริงๆเงินดอลลาร์เนี่ยเบรกเอาขึ้นแล้วนะเนี่ยผมตีเส้น trend line แนวนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยเงินดอลลาร์เริ่มเบรกเอาขึ้นแล้ว แสดงว่ามีโอกาสกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับมีโอกาส แล้วก็ในเชิงของ RSI เนี่ย RSI ก็ เดี๋ยวผมลองตีเส้นก่อน เงินดอลลาร์ตอนนี้ชนแนวต้านแล้วนะครับชนแนวต้านแล้ว แต่ว่าในเชิงกราฟเทคนิคเนี่ยกราฟก็เบรกเอาขึ้นไปแล้วนะครับแต่ก็จะมีชนแนวต้านตรงโซนนี้แหละอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยมีการเติบโตขึ้นนะครับมีโซนนี้แหละ นี่แหละคือโซนแนวต้านสำคัญนะครับ นี่อาจจะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้แล้วก็เงินดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงก็เป็นไปได้นะครับนี่อาจจะลงมาโซนนี้ เพื่อที่จะขึ้นต่อ นะครับ นี่โซนแนวต้านเงินดอลลาร์เนี่ยก็จะมีโซน2โซนนี้นะครับ ที่เป็นโซนสำคัญก็จะเป็นโซนนี้ด้วย นี่ที่กราฟจะต้องทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับแต่อันดับแรกเนี่ยจะต้องผ่าน high นี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้า high คือถ้าผ่าน high นี้ไม่ได้นะครับปิดแท่งเหนือโซนนี้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ยถ้าปิดแท่งเหนือโซนนี้ไม่ได้กราฟจะลงลึกนะครับค่อนข้างลึกมากอาจจะลงมาโซนนี้ก็เป็นไปได้นี่โซนเนี่ย นะครับ ดังนั้นแล้วกราฟเงินดอลลาร์เนี่ยจะต้องปิดเหนือ high นี้ก่อน เพื่อที่จะขึ้นต่อ นะครับแต่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ time frame day เนาะอันนี้ time frame day ก็ ในเชิงของ RSI เนี่ย RSI ก็ชนแนวต้านแล้ว นะครับ กราฟก็อาจจะมีการปรับตัวลงนะครับในสัปดาห์นี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู time frame 4 ชั่วโมงนี่ time frame 4 ชั่วโมงก็ เงินดอลลาร์เนี่ยก็อยู่ในโซนแนวต้านแหละครับแล้วก็ RSI เนี่ยก็ทำยก high แล้วก็ยก low ขึ้นนะครับ ตอนนี้มา โซนแนวต้านแล้วเนี่ยทุกคนเห็นว่า RSI เนี่ยมาทำ high เท่ากันเนี่ยคือโซนแนวต้านนะครับ ต่อไปก็รอลุ้นว่า จะหลุดเส้นนี้ไหมนะครับเนี่ยจะหลุดเส้น RSI โซนนี้ไหมถ้าหลุดเนี่ยมันก็จะลงนั่นเองนะครับ หรือว่าทุกคนก็ต้องตีเส้นนี้ไว้นี่ตีเส้น trend line แนวรับไว้นะครับตีเส้นนี้ไว้นี่เส้นนี้นะครับเส้นสีขาวนี้ก็จะเป็นเส้นของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นเส้น trend line แนวรับถ้ากราฟมันหลุดลงเมื่อไหร่นี่แหละคือจะเป็นสัญญาณที่ เงินดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนค่าลงนั่นเองนะครับอ่อนค่าลงในช่วงขณะนะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะขึ้นต่อนี่อาจจะหลุดลงแบบนี้ นี่แหละก็จะเป็นช่วงที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยเงินดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าอยู่ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะหลุดเส้นสีขาวหรือไม่นะครับถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยทองคำก็จะเริ่มที่จะทะลุเส้นสีเหลืองนี้ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยก็จะเป็น เทคนิคการวิเคราะห์ในเรื่องของ ค่าเงินดอลลาร์แล้วก็ทองคำนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเชิงทางเทคนิคเนาะต่อไปเนี่ยทุกคนก็ต้องไปดูในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนี่แหละทางเศรษฐกิจต่างๆนี่แหละก็จะเป็นเรื่องดอกเบี้ยต่างๆนะครับแล้วก็พวกเงินเฟ้อนี่แหละมันค่อนข้างสำคัญมากนะครับถ้าเราเมินเฉยต่อพวกปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราก็อาจจะ คือถ้าใครเทรดยาวเนี่ยนะครับไม่รอดแน่นอนนะถ้าใครเทรดสั้นวันต่อวันนะอันนี้โอเคอันนี้ก็พอเป็นไปได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะเทรดยาวลงทุนระยะยาวแบบเนี้ยนะครับเราจะต้องรู้ในเรื่องของข่าวเศรษฐกิจต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกสินทรัพย์อันนึงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลอายุ10ปีนั่นเองนะครับก็จะเป็นกราฟอันนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น US Bond 10 years นะครับมันก็จะส่งผลโดยตรงกับราคาทองคำนะครับที่ทุกคนเห็นราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงใช่ไหมลักษณะแบบเนี้ยมันก็เป็นเนื่องมาจากที่พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้น นี่แหละนะครับนี่ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลสำคัญมากนะครับ คือถ้าดูจากตาเปล่าแล้วเนี่ย นะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนดีมากนั่นเองนะครับก็จะเป็นเทรนขาขึ้นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องรอ ในเรื่องของดอกเบี้ยนี่แหละนะครับค่าดอกเบี้ยนี่แหละส่งผลโดยตรงกับ US Bond 10 year นะครับยิ่งถ้าดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นคนจะนำเงินไปลงทุนที่พันธบัตรรัฐบาลมากขึ้นก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แหละ นี่แหละคือเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับที่จะส่งผลต่อราคาทองคำนั่นเองนะครับ คือถ้าทุกคนดูจากกราฟทางเทคนิคเนี่ยกราฟก็ทะลุขึ้นไปแล้ว นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปอีก นะครับ คือเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ากราฟมันจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับเราก็ไม่รู้เลยเราจะต้องดูปัจจัยดอกเบี้ยนี่แหละนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีข่าวอีกทีก็ในช่วงเดี๋ยวผมจะ ลองเช็คนะครับดอกเบี้ยในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นข่าวครั้งต่อไปนะครับก็จะเป็นวันที่21กันยานะครับวันที่21นี่ก็ครั้งก่อนเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่า ราคาครั้งก่อนนะครับดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ 5.50% นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีค่าคาดการณ์นะครับนักวิเคราะห์ก็ ยังคงกำลังหาทิศทางอยู่นะครับก็เราดูว่าธนาคารกลางหรือว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหมนะครับหรือว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยหรือว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้ามันขึ้นเนี่ยแน่นอนนะครับ US Bond 10 year เนี่ยขึ้นแน่นอน นะครับแต่เงินดอลลาร์เนี่ยไม่รู้เงินดอลลาร์อาจจะลงก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าจะส่งผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย นะครับทองคำก็ อาจจะมีโอกาสปรับตัวลงได้นะครับถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเพราะว่าคนเขาย้ายสินทรัพย์ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลไงนะครับทองคำก็อาจจะปรับตัวลงก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่แน่เสมอไปนะเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวตัดสินแล้วนะครับว่าเฟดจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับถ้าขึ้นเนี่ยส่งผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐแน่นอนนะครับก็ต้องรอติดตามวันที่ 21 กันยายนนะครับต่อไปก็จะเป็นในใครสายเทรดสั้นเนาะนะครับเทรดวันต่อวันเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ time frame เล็กกว่านี้ได้อีกนะอย่างเช่น1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ แบบว่ากับเงินดอลลาร์ได้นะครับเราสามารถวิเคราะห์ได้เหมือนกันเราก็ปรับไปที่1ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ1ชั่วโมงเนี่ย ทุกคนเห็นว่าตรงโซนนี้เป็นการสัมผัสเส้น trend line ล่าสุดใช่ไหมนะครับโซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ไปก่อน เราก็ซูมเข้าไป เราก็ตีเส้นเหมือนเดิมนะครับเนี่ยทุกคนจะว่ามันสัมผัสล่าสุดผมจะใช้จุดนี้เป็น low ต่ำสุดแล้วก็ตีขึ้นไปอีก แบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นแล้วว่า เงินดอลลาร์เนี่ยมัน breakout ลงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณให้ sell นะเราต้องรอให้มันหลุดลงมาก่อนแล้วกลับขึ้น แล้วเราค่อย sell นะครับมันก็จะเป็นสัญญาณที่เงินดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าสักเล็กน้อยนะครับเราก็สามารถหาจังหวะที่จะไปเทรด buy ของเงินดอลลาร์เราก็สามารถหาจังหวะที่จะไปเทรด buy กับคู่เงินทองคำได้นั่นเองนะครับทองคำก็ปรับไปที่ time frame 1ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับเราก็ตีเส้นไป นะครับตีเส้นหา โซนนะครับหาโซนว่าทองคำเนี่ยจะ breakout ในเส้น trend line อันไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาจุดสัมผัสเส้น trend line ล่าสุดก็จะเป็นโซนนี้เนาะ ผมก็จะตีลากไป นี่เราก็รอจังหวะที่กราฟมันทะลุเส้นสีฟ้าขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็ต้องรอให้จังหวะที่เงินดอลลาร์เนี่ย เงินดอลลาร์มันกลับมาโซนตรงนี้ด้วยแล้วก็ลงต่อนะครับดังนั้นแล้วทองคำก็เราก็จะได้เทรดตาม โมเมนตัมแรงซื้อด้วยนะครับเพราะว่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนั่นเองนี่เราก็ต้องรอจังหวะที่กราฟมันทะลุขึ้นแบบนี้นะครับ ทะลุขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ ให้ย่อลงมานะครับจังหวะ retest ย่อลงมาเนี่ยเราค่อย buy ขึ้นไปเก็บกำไรตรงโซนสีนี้ได้นะครับเนี่ยเส้นสีเหลืองนี้ได้ โดยที่ใช้เงินดอลลาร์นี่แหละเป็นปัจจัยหลักในการเทรดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะสายแบบว่าเทรดทางเทคนิคเลยนะเทรดวันต่อวันเนี่ยทุกคนก็สามารถใช้เงินดอลลาร์นี่แหละนะครับเป็นปัจจัยในการเทรดได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการเทรดโดยใช้ทองคำแล้วก็เงินดอลลาร์นะครับเป็นแบบว่าปัจจัยควบคู่เทรดด้วยกันไปนั่นเองนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับการลงทุนเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงมากโดยเฉพาะการลงทุนทองคำนั่นเองนะครับคือมันก็เราไม่มีทางรู้ได้นะครับว่ามันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับว่ามันจะมาส่งผลต่อราคาทองคำนั่นเองนะครับนอกจากเงินดอลลาร์นะครับดังนั้นแล้วนะครับเราจะต้องตั้ง SL ทุกครั้งในการเทรดเลยนะครับแล้วก็ใช้เงินลงทุนที่แบบว่าเป็นเงินเยนนะครับเราไม่ควรที่จะนำเงินร้อนมาเทรดนะครับแล้วก็ลงทุนด้วยความเสี่ยงต่ำๆนะครับออกหลอตให้มันสมส่วนกับเงินทุนที่เรามีนะครับแบบนี้เราก็สามารถอยู่รอดในตลาดในระยะยาวนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าท่านไหนสงสัยตรงไหนก็หรือว่ามีคำถามตรงไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อมาสอบถามผมโดยตรงได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ add ไลน์นะครับหรือว่าจะทักมาหาผมทาง Facebook ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ